สวัสดีครับมาดูผลนิเคอินะครับเช้าวันจันทร์ที่เจ็ดนะครับ นิเคอิจะเป็นสองตัวบนนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัว จากเลขกลางเลขกลางคือผมใช้เลขชุดที่สามเป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่สองตัวท้ายพอนะครับสามตัวมันถูกยากนะครับ มันมีเช้าบ่ายเช้าบ่ายเดี๋ยวมาดูกันกลางคลิปนะครับ นิเคอินะครับนิเคอิ เช้าวัน เช้าวันจันทร์นะครับเลข หนึ่งสองสี่นะครับเลขสองสี่นะครับก็ตามตามในไลน์กลุ่มนี่นะครับ นี่นะครับ มองเห็นนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสี่นะครับ นี่ครับนี่คือเช้าบ่ายวันที่เจ็ดนะครับวันจันทร์นะครับสองตัวบนเลข สองสี่นะครับ นะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือสองสี่บวกยี่สิบสี่ได้สี่สิบแปดนะครับ สองสี่ลบยี่สิบสี่ได้ศูนย์ศูนย์จะเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ แต่ตอน กดในเว็บจริงบางถ้าตัดทิ้งบ้างตัวสองตัวหรือไงบ้างก็ได้นะครับแต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ก็นี่คือเช้าปิดเช้าห้าสองสามนะครับก็สองตัวเป็นสองสามนะครับ สองสามนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเลข นะครับห้าสองสามนะครับเนี่ยนะครับห้าสองสามนะครับ ก็ถูกรอบเช้าไปไปแล้วนะครับ ส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็จะตามทุกวันก็ปีละหกร้อยบาทครับปีละหกร้อยบาทครับ ส่วนสัปดาห์นี้ก็เหมือนเดิมครับวันพุธกับวันพฤหัสจะลงให้ครบทั้งสี่ชุดนะครับ ส่วนวันอังคารส่วนสัปดาห์นี้หุ้นรอบบ่ายนะครับจะลงให้สามวันนะครับวันอังคารพุธพฤหัสนะครับ เหมือนเดิมนะครับเบิ้ลทบตามนี้นะครับอันนี้เป็นไลน์ที่ผมทักทายได้นะครับ เช้าเข้าเช้าถูกคือหยุดนะครับเช้าไม่ถูกทบมาที่บ่ายลักษณะนี้นะครับ หลายท่านลองไปบวกลบดูเองนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นนะครับมีแนะนำมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับทุนสำรองหมายถึงว่า ยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับหลุดแล้วปลอดภัยสุดคือแนะนำว่าหยุดก่อนรอเลขมันเข้าก่อนครับหรือ ท่านที่ตามอยู่ในไลน์กลุ่มพอจะ เก็งออกแล้วคือส่วนใหญ่มันจะหลุด สองวันซะส่วนใหญ่ครับสามวันจะมีน้อยมากครับส่วน วันหนึ่งก็มีครับแต่ว่าบางทีวันหนึ่งมันก็มีอาจจะหลุดมาสองวันได้ครับ เพราะว่าแต่แนะนำว่าคือถ้ามัน ถ้ามันหลุดหนึ่งวันก็แนะนำว่าปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อนครับรอเลขมันเข้าแล้วค่อยอัดตามครับเพราะช่วงที่ มันถูกคือได้กำไรไงครับ เพราะเพราะว่าระยะเวลาหนึ่งปีค่อนข้างนานไม่ต้องรีบร้อนนะครับโอเคนะผมขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ